วันนี้เราพายายมาเที่ยวกันนะจ๊ะนี่ น้องชายมารับ พามาเที่ยวกันมั่งเนาะ โอเคไหมทุกคน
ฮะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
ยายก็ตื่นเต้นนะยายบอกไม่เคยมาแต่จริงๆแล้วยายเคยมา
ยายบอกไม่เคยเห็น ยายก็เคยมา
ยายก็จำได้
เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
เคยมาด้วย
ไม่เคยมาด้วย คนแก่เขาก็มากันอย่างนั้นแหละ อยู่ไหม
ทุกคนแล้วเราก็พา
มันก็ จะหิว
มาหาอะไรกินกันหน่อย
จะร้องเพลงก่อนก็ได้นะ
พายายมานั่ง MK สักหน่อยนึงยายก็มีความสุขดีนะจ๊ะทุกคน
กินอะไร จะกินอะไร นี่อะไรนี่หมูนะ จะกินเป็ดไหมจะสั่งให้
ไม่เอา
นี่จ้ะ
อ่ะยายลองเส้นหมี่ก่อนดิมันเหนียวนุ่มดีไหมยาย
มีให้ยายกินหน่อย
กินกับอะไรอ่ะ
กิน อ่ะกินเฉยๆก่อน
กินเฉยๆเหรอ
เออลองกินเฉยๆก่อน
ลองดูซิลองชิมที่ยายอร่อยไหม
เอาน้ำจิ้มเหยาะหน่อยก็ได้ยายน้ำจิ้มเหยาะหน่อย
ให้กินหมี่หยกกันหน่อยโอ้เอาน้ำจิ้มตัก
น้ำจิ้มเหยาะหน่อยสิ ลอง เอออันนั้นน้ำมันยังไม่เดือด
ใส่ราดในหมี่ ตอนนี้ข้าวยังไม่มาเราสั่งข้าวให้ยายด้วยนะแต่ตอนนี้ข้าวยังไม่มา
เหนียวไหม เหนียว
ใส่น้ำจิ้มมาเค็มไปยังไง
เหรอ โอ้โหยายชอบหมี่หยกเหรอ
หมี่หยกดู
มือเลยจ้าเอ้า ไม่เป็นไรยาย ชอบใจชอบใจ นี
ดูท่ายายกินสิทุกคน
่โอ้ โหยายชอบหมี่หยกซะแล้ว
ดูท่ากินนะคะ
กินใหญ่เลยนะจ๊ะหมี่หยกเดี๋ยวรอข้าวอบ
น้องชายเขาก็ดูแลดีนะเช็ดปากให้ยาย
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกันเหรอ โอ้ยายชอบหมี่หยกเว้ย สงสัยจะหิวด้วยเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวข้าวมายาย ยายกินหมี่หยกใหญ่เลย
อร่อย
ยายกินหมี่เยอะเลย
อร่อยเหรอ โอ้โหสั่งหมี่หยกเพิ่มสิน้องหมี่หยกเพิ่มหน่อย
รอ